ตั้งแต่วันที่เธอเดินเข้ามา ทุกวันเวลาฉันก็เปลี่ยนไป จากคนที่ไม่เคยมีหัวใจกลับสดใส ได้เพราะเธอ
ตั้งแต่ที่เธอยืนเคียงข้างกัน รู้ไหมว่าฉันนั้นเริ่มหวั่นไหว เธอเติมสิ่งดีๆในหัวใจเมื่อได้เจอ
วันเวล ที่เรามีกันเพียงเท่านั้นก็พอแล้วใจฉันไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้
ในเวลาที่เราพบเธอเพียงได้มีแค่เธอที่แสนดีเท่านี้ก็พอแล้ว
นี่คือความรักใช่หรือเปล่าบอกฉันได้หรือเปล่าเพราะรักหรือเปล่าที่ทำให้ฉันนั้นยังมีเธออยู่ใน ทุกทุกวัน บอกที่วันนี้คือความรักใช่ไหม ในวันที่ตัวฉันนั้นทุกข์ใจ กับเรื่องร้ายๆที่ได้ผ่านมา แค่มีเธอไม่ไกลจากสายตาก็เพียงพอ
วันเวลาที่เรามีกันเพียงเท่านั้นก็พอแล้วใจฉันไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้
ในเวลาที่เราพบเธอเพียงได้มีแค่เธอที่แสนดีเท่านี้ก็พอแล้ว
นี่คือความรักใช่หรือเปล่าบอกฉันได้หรือเปล่าเพราะรักหรือเปล่าที่ทำให้ฉัน นั้นยังมีเธออยู่ใน ทุกทุกวันบอกที่วันนี้คือความรักใช่ไหม
นี่คือความรักใช่หรือเปล่าบอกฉันได้หรือเปล่าเพราะรักหรือเปล่าที่ทำให้ฉันนั้นยังมีเธออยู่ใน ทุกทุกวัน บอกที่วันนี้คือความรักใช่ไหม
รักใช่หรือเปล่าบอกฉันได้หรือเปล่าเพราะรักหรือเปล่าที่ทำให้ฉัน นั้นยังมีเธออยู่ใน ทุกทุกวัน
บอกที่วันนี้คือความรักใช่ไหม
แม่ก็คือแม่เนาะ
เกลียด
เห็นไหม
อาบ
โอ๊ย
ขี้เกียจอาบน้ำขี้เกียจอาบน้
อุ๊ย สัญญาณหนูใช้เน็ตอบตอีกแล้วเหรอลูก
อ้าว
อ๋อไม่ใช่โอ้อ๋อ
อ้าว
ขับกล้องขับกล้อง
เขียนใหม่เขียนใหม่
อ๋อกลับกล้องเพื่อจะเขียน
เออขี้เกียจอาบน้ำไม่ต้องอาบลูกไม่
อ่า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 
อุ้ย
ฉลาดลูก
เป็นไรใจเราสะอาดเราไม่อาบน้ำก็ได้
ลายมือสวยมากเลยอะเฮีย
อืม
ดีมาจดทะเบียนสมรสได้ดี
ไม่
<laughs>
โอ้ย
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องอาบค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องอาบ
เมย์ วันสปอยเด็ก
<chuckles> น่ารัก
เด็กเด็กอะไรยี่แปดมีแฟนได้เล่า
เอ้ย
จ้ะ เขาก็มีอยู่แล้วนี่
เอ้า
ฮะมีขี้เกียจอะไรอีกขี้เกียจอาบน้ำก็ใช่ไงขี้เกียจอาบน้ำบอกแล้วว่าไม่ต้องอาบ
จริงๆนะ
จริงๆนะ
จริงๆไม่ต้องอาบจริงๆลูกไม่ต้องอาบครับแม่ไม่ว่า
นอนเลยครับนอนเลย
แม่ไม่ว่าลูกไม่เป็นไร
อืมเกียจอาบน้ำจริง
เว่
เลย
แหม <chuckles>
เป็นแบะที่น่ากลัวมากแบะ
อ้าวน่ารักโอ๊ยน่ารักฉันชอบอีโม น่ารักมาก
ไม่ได้ชอบอีโมหรอกชอบคนเขียนอีโมเนี่ยแหละ
เลยอ่ะ อุ้ย <chuckles>
เออ
ก็คือรูปกล้องเต็มเลยนะรูปกล้องก็คือแบบแคปอะมีแต่คนแคป
อะไรมัน
มาแล้วบ้าบอที่สุด
เนาะ
ถึงจะเบลอร์ก็แคป
เม่ขอร้องเหอะดูท่าดูท่าที่เขาโพสดินี่มันคือพระเอกตรงไหนมันต้องนายเอกคนเดียวพระเอกไม่ได้อะเมย์
<laughs>
ท่าคิ้วใช่
ช่วยประหยัดค่าน้
ดดีครับลูกดีครับรู้ไหมว่าแบบ เดี๋ยวนี้น้ำมันแบบมันหายากเนาะเออไม่เป็นไรประหยัด
ำใจเรา
เมย์บอกทีว่าสระอะ
แต่เราสะอาดแหละ
สระอะมันบนกับล่างนะ
<chuckles>
ใจเราสะอาด
ใจเราสะอาดว่ะ
ใช่จะสะอาดมัน
น้ำก็ไม่ต้องอาบก็ได้เงี้ยเหรอ
ใช
ทุกอย่าง
ทุกอ่ย่างก็สะอาด
ใช่เลย ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องอาบเราตัวหอมอยู่แล้วแบบโอ๊ยพนังตัวหอมไม่เป็นไรลูก
โอ้ ย
ได้ไหม
อะไร
เออเขาบอกว่าได้ไหม
โอ้เขาพูดภาษาจีนเขาเขียนภาษา
มันได้
โอ้ย
จีน
เอาละเอาละ
อ่ะ
อ่านไม่ออกละ
ยังไงล่ะ
เอ่อ ไม่มีความรู้ด้านนี้เลย
เอาละ
มันจะเป็นวออวอแล้วก็ข้างหลังนี่อ่ะ
<chuckles>
ตรงกลางไม่รู้อ่านไม่ออก
อ๋อ
เรียนไม่ถึง
ตายละ ดูสินะเอาเริ่มถึงแฟนจีนเขียนถึงแฟนจีน เขียนชื่อแม่สิลูกเขียนชื่อแม่สิเขียนชื่อพี่เมย์แจกร้อยหนึ่งเอาดิ
แฟนไทยหน้าแหกเลย
วาดวาดรูปปลาทอง
<chuckles>
คนร้อยหนึ่ง
ลูกวาดรูปปลาทอง
พี่เมย์พิมพ์เลย
เออ
<chuckles> เขียนชื่อพี่เมย์สุสุ่มแจกร้อยหนึ่ง
อืม
หนูเขียนแทนได้ปะ
<laughs>
ร้อนเงิน
<coughs> เอาดิ
พี่เมย์พิมพ์ไปเขียนชื่อพี่เมย์แจกร้อยหนึ่ง
ใช่ เขียนชื่อพี่เมย์สุ่มแจกร้อยหนึ่ง
สีเขียนคำว่าแม่
หนูเขียนแล้วพี่เมย์
<laughs> เออ เอา เขียนภาษาจีน
เขาเขียนจริงจังด้วยนะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาเขาเขียนเก่งเขาเขาเขียนภาษาจีนเก่งกว่าภาษาไทยอีกอะ <laughs>
อืม
ไวกว่าอีก
ลายมือสวยเชียว
โอ้ ใช่
น่าจะ
เออน่ารักจังเลย
แต่เราเนี่ยแปลไม่ออกเนี่ยทำไงเนี่ย
ทำใจจ้า
เราไม่เน้นแปลเราเน้นแบบเอาเรา appreciate กับลายมือเขาก็โอเคละ
อืมลายมือหมอชัดๆ
แล้วทำไมเขียนเก่งขนาด
เมย์
ลายมือ
นั้นน่ะ
เออเมย์เลี้ยงลูกให้เป็น
หมอ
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 เขียนเขียนทับด้วย
<laughs> โอ้ย
นั่นนั่นอะไรเนี่ยภาษาจีนหรืออะไรเนี่ย
เก่งจังเลย ภาษาจีนไงพี่ออยเขียนแบบแบบแบบไอ้นี่ไงเขียนแบบเร็วๆ
<chuckles>
เสียเสีย
ไง
พี่ว่าต้อง
รู้คำเดียว
อ่ะเชี่ยๆละอันนี้รู้ละ
โอ้ยเขียนภาษาอังกฤษ
เออ
พี่ว่าต้องจีนโบราณอ่ะ
ปะ
จีนโบราณ
อ่ะ
เอาทำไมหน้ามืดโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ก็กระพริบตาแบบนี้ดิ
เนี่ย
โอ้
เออน่ารักจัง
โอ้
โถพระเอก
เลย
เฮ้ย พี่ออยอ่ะ
อยาก อยากจะตีเต้ลูกเอ้ยเอาตรงไหนไปตีเต้ลูก
อุ้ย
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยให้ปล่อยให้เขาตีทำไปเหอะไม่ต้องไปเชียร์ให้เต้ทำได้ไหมพี่ขอร้อง ชอบเชียร์ให้เต้ทำท่าอะไร
แม่
โอ๊ย
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วก็มานั่งขำกันอะนะ
พี่ พี่เต้เขาอยากแบวบ้างไงแม่ก็ต้องให้เขาแบวบ้าง
ท่าอะไรทำท่าแมวทำท่านู้นนี่ สง
อ่าถ้าไม่บอกเขาทำท่าอย่างนี้ใช่ไหมพี่ออยเดี๋ยวเขาก็ถ่ายรูปมุมเดียวเหมือนในไอจีแล้วก็แบบมาไอ้นี่
อืมปล่อยเขาไปเถอะ
เออเอออุ้ยส่องหาความรักเหรอลูก
ส่องหาแม่เนี่ยแหละ
ส่งหาแม่
พี่เต้พี่เต้เขาอยากแบวไงคะแม่หนูก็แบบว่าเออ ให้เขาทำท่าน่ารักเฉย
เต้เขาไม่มาสายคิ้ว
<chuckles> โอ้ย
ขอร้องเถอะ
มีคนบอกขอท่า
เอ้า
วาย ทูเค
โอ้
ลุ้นเลย
ฮาวาดูเค
<chuckles> ลุ้นเลย
ทำยังไง
เอ็นดูเขานะเนี่ย
ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
โอ้ถามว่ารูปชัดไหมก็ไม่ชัดแคปกันอยู่นั่นน่ะ
คมบาง
แต่ความน่ารักมันชัดเจนอ่ะ
อืม
อืม
ไม่ได้ว่าใครพี่ว่าตัวเองแค่แหละแคปอยู่ได้
เอา
ถ้าให้พูดถ้าให้นึกถึงเรื่องเหี้ยๆของเขาคงมีแต่น่ารักเหี้ยๆนี่แหละที่นึกขึ้นได้
<laughs> คนนี้เขาก็คิดอะไรได้ตลอดเลยคนเนี้ย
คุณมายาบอกว่าชอบ energy การหวีดลูกมาก
คุณนุ่นขึ้นเลยนะสาเหตุการตายคืนเนี้ย
อะไรอ่ะเมื่อคืนก็ตายไปแล้วคืนนี้ยังต้องตายอีกอ่ะ
เนี่ยบอกเลยตายแล้วตายอีกคนเนี้ย
อุ้ยเหมือนเขามาเต้นวันเด็กให้ดูเลยอ่ะ
อุ๊ย
บ้าเมย์อันนี้เต้นเข้าจังหวะนะ
หัวใจหม่ำหมี่อ่ะ
ก็เหมือนอยู่เนาะ
เฮ้ยแสดงว่าติ
คือมันจะไม่อะไรเลยอะถ้าพี่เมย์ไม่บิวอะ
จริง
เมย์แสดงว่าตีตีเต้นแค่ครึ่งบนน่ะเข้าเข้าจังหวะแหละ
ใช่ครึ่งบนพี่ออยแค่ครึ่งบน
ครึ่งบนเข้าจังหวะแหละ
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อจะได้จะได้จะได้จะ
เรา เราสามารถดูไลฟ์พร้อมกับสเปซได้นะคะทุกคน
เออเนี่ย
เพราะว่าน้องไลฟ์ในเพราะว่าน้องไลฟ์ในไอ้นี่
เอาต้อง
เอ้า
ใน
เอ้า
ในทวิตเตอร์
ในทวิตเตอร์ใช่เรียว
คือขำตรงที่ว่าดูดูภาพไลฟ์อยู่แต่ได้ยินเสียงพี่เมย์แล้วมันแบบเออเอออะอะเอออะอะอย่างเงี้ยคือแบบขำอ่ะมันไม่ไหวจริง
โอ้ยโอ้ย
อย่าเสยผมบ่อย
รักคุณมีค่ะให้คุณมีใคร
เออลูก
มีแค่ผมคนเดียวได้ไหมจ้าจ้าจ้า
เอ้า
น่ารัก
จ้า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 
ทำไมน่ารักขนาดนี้
แล้วเขาเป็นอะไรวะทำไมวันนี้เขาน่ารักขนาดนี้อะงง
อุ้ยแก้มดีแบบอยากหยุ่มมากเลยอ่ะ
วันเด็กเลยน่ารักเป็นพิเศษเงี้ยเหรอ
โอ้ยแต่ละมีชนะ
ที่บ้านเธอมีอีกไหมอะ
มีน้องซิมไง แล้วก็อุงอุง
เอออยากร้องไห้อะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอยากจะขับรถบรรทุกขนเอาคำว่าน่ารักทั้งโลกไปถล่มบ้านเธอ
อยากเปิดเพลงเวอร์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 
โอ้ยน่ารัก
อยู่น่ารักดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายครับลูกบ๊ายบายครับ
บายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีนะเฮีย
บ๊ายบายนะคะ
อื
บ๊ายบายครับ
ม เด็กน่า